อันนี้ Woodbury มื้อนี้มาเที่ยว Woodbury เด้ มาหาน้องนำ
สวัสดีค่ะ มาช้อปปิ้งกันค่ะ Outlet ค่ะ Woodbury Outlet
ค่ะไปเจอกันค่ะ
ไปค่ะ
นี่ก็จะเข้า Michael Kors เด้อนี่นะ มาเบิ่ง สิเข้า Michael Kors นี่มาเบิ่งนี่ อันนี้ Michael Kors เด้อนี่นะ
มีสามสี
มีสามสีจะเอาแบบสีไหนก็ได้
อันนี้ก็ใส่เครื่องสำอาง
นี่เบิ่งนี่ น่าฮักตัว
똑같은 건데 이거는 조그만 사이즈, 큰 사이즈. 이거 언니 건 이거잖아.
ใส่ของได้เยอะแบบนี้
อือฮึ
Oh, that's good. That's
That's risky.
Wristlet.
Oh.
น่าฮัก นางแบบก็งาม น่าฮัก
Preto e branco, vermelho. Nina White Street.
แต่เราชอบทรงนี้อ่ะ
เข้ากับกระโปรงเลย Michael Kors สีฟ้าน่าฮักเนาะ น่าฮักน่าฮัก
เขามีสายยาวให้นะคะ
เรามาเบิ่งสาย
โอ้สายยาวเป็นสายผ้าใหญ่
อืม
ชัดเชียว แต่เป็นของโค้ช น่ารัก มีสายยาวด้วย
อืม
เดี๋ยวก่อน เอาข้างนี้ เอาข้างนี้ เดี๋ยวใส่สายยาวให้ดู นี่สายยาว อ๋อ เขาไม่ให้ดึงออก เขาไม่ให้ดึงออก
อืม งาม
7 9